สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนทิดไพรวัลย์พูดแล้วหลังเจอดราม่าไม่ดูแลแม่เรียกได้ว่าทำอะไรไปไหนมาไหนก็มักจะโดนจับตาเป็นพิเศษสำหรับทิดไพรวัลย์ที่ล่าสุดก็ได้มีการโพสต์ตอบกลับคนดราม่าหาว่าไม่ดูแลแม่โดยเจ้าตัวกล่าวว่าเมื่อมีใครก็ไม่รู้คอมเมนต์ในไลฟ์ว่าผมหลงระเริงและไม่ดูแลแม่ซึ่งเขาเป็นญาติโกโหติกาฝ่ายไหนของผมก็ไม่ทราบได้และคนในครอบครัวของผมจริงๆมาอธิบายให้ทราบก็ตามที่พี่สาวผมได้ชี้แจงเลยนะครับจะด่าทอเรื่องอะไรผมไม่ถือโทษนะครับแต่กับเรื่องพ่อแม่อย่าพูดเอาสนุกปากครับไม่มีใครเข้าใจเรื่องในครอบครัวของใครได้ดีเท่ากับคนในครอบครัวเองหรอกครับผมคิดอย่างนั้นอีกอย่างในชีวิตผมผมมีป้าข้างบ้านเยอะมากแล้วพี่อย่ามาเป็นป้าข้างบ้านเพิ่มอีกคนเลยแฮชแท็กอะไรก็ไม่บอดเท่าความอคติในใจคนปลขออนุญาตใช้ status นี้โพสต์ชี้แจงทีเดียวเลยนะครับเพราะเห็นมีคอมเมนต์แบบนี้อยู่มากคอมเมนต์ที่เม้นสนุกปากโดยมิได้ทราบความจริงอะไรท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ